แม่ที่นั่งอยู่ข้างๆ ลูกสาวด้วยรอยยิ้มอ่อนแรง แม่ให้คีโมมาแล้วหลายครั้ง ร่างกายอ่อนเพลีย ปากอักเสบ กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ บางคืนก็แทบไม่ได้นอนเลย แม่พูดพลางจับมือลูกสาวไว้แน่น ลูกสาวที่เฝ้ามองแม่ทุกวัน รับรู้ถึงความเหนื่อยล้าของผู้ให้กำเนิด เธอจึงตามหาสิ่งที่จะช่วยให้แม่กลับมาแข็งแรงขึ้นอีกครั้ง และนั่นก็คือการได้พบกับ IMURA อิมูร่า อิมูร่าออกแบบมาเพื่อการฟื้นฟูอย่างแท้จริง เสริมภูมิคุ้มกัน ปกป้อง ลดการอักเสบ กระตุ้นการทำงานของ NK Cell ให้ร่างกายสู้ได้เต็มที่ ลดสัญญาณการอักเสบ IL-6 ต้นเหตุของโรคเรื้อรังและมะเร็ง ช่วยบรรเทาผลข้างเคียงจากคีโม เช่นอาเจียน ปากอักเสบ ปวดตามฝ่ามือฝ่าเท้า แขนขาอ่อนแรง ฟื้นฟูการนอนหลับให้ลึกและเต็มที่ ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ตื่นมาสดชื่น ไม่เพลีย วิธีดื่มง่ายๆ เพียงดื่มอิมูร่าวันละหนึ่งซองก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน ไม่เพียงแค่ผู้ป่วยที่ต้องฟื้นฟูเท่านั้น แต่ผู้ดูแลหรือคนที่อยากบำรุงสุขภาพก็สามารถทานได้เช่นกัน เพื่อให้ทั้งครอบครัวได้อยู่เคียงข้างกันอย่างแข็งแรง IMURA อิมูร่า อาหารเสริมสำหรับผู้ป่วย มะเร็ง คีโม ฉายแสง ลดผลข้างเคียง เพื่อการฟื้นฟูร่างกายที่แท้จริง